สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวาเน หทาทปิทัตติสะ อาราเมตัสสะโข ภควาภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภันตาเตสิ เตภิกขุภควโต ปัจจโสตุง ภควา อัตถะโวจะ เมตตายะภิกขุเว จตุวิมุตติยา อเสวิตายะภิก ภวิตายะ พหุลกตยา ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนาทิตายะ ปริจตายะ สุมาลทายะ เอกาทสานิสังสาปนิกังขากตะเม เอทสะ สุขังสุปฏิสุขังปนิพุตตตินะปาปะกังสุ ปินังปัตตสิ มนุสานังปิโยโอติ อมนุสานังปิโยโอติ เทวตารักขันติ นาสลาอัตตวาวิสังวา สัตตวากมาติตุเวทังขีตังสมาธิยติ มุข วโนวิปัสสติ อุส มุโหกลังกโรติอุตริง อปาวัชเชตโพ ปัมมาโลกาปโคโหติ เมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติ เอสาวิตายะ ภิ วิตายะ พหุลิตตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปาริจติตายะ สุสมาลทายะ อิเม เอกาปนิสาสังขาปนิกังขาอธิ อโนทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อิทธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อติทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเลหิโอทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจกะเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ตัสหากะเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากะเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัญจกะเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัตตมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานา อเวรา อัพยาปัตตมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตา อเวรา อัพยาปัตตมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคคลา อเวรา อัพยาปัตตมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัตตมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิปัจจกะเลหิโหทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหะคะเลหิโหทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิติโยอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนิรริยาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิตัสสหากะเลหิโหทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิทัสสะกะเลหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุริติมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะปันนาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปันนาอเวราอัพยาปัตตมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอธิทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริทิมายะอนุทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะอทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะ ภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะปุคคลาอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคคลาอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคคลาอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปัตมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปัตมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปัตมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะอัตตายะภวิยาป ปริยาปนาอเวลาอัพยาปัตมา อนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปัตมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปัตมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะยาปนาอเวลาอัพยาปัตมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะอัตตาภาวะยาปนาอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพสัพพาปจิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพาอุตตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุริติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีปัทมันทาหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปติมายะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปติมายะทิสายะอานะริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอานะริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะ อนะริยา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะ อนะริยา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะ อนะริยา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ อนะริยา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะ อนะริยา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะ อนะริยา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ อนะริยา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ อนะริยา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุริติมายะทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะมนุสสา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะมนุสสา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะมนุสสา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรา มายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เอเมหิ ทะสหากะเลหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังวิหานัง วะเชตวาอิปังหานะ อุปคาตังวะเชตวา อนุปคาเตนะสันตาปังวะเชตวาอสันตาปานะ ปริยาทานัง วัจเจตวาอปริยาทาเนนะ วิเหสัง วัจจเวอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหนตุมาทุกขิตัตตานิอิเมหิ อัตถหากะเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมัง เจตยติติเจโตสภาพยาปทา ปฏิลาเนหิมุนิจุติวิมุตติเมตตาจะ เจโตวิมุตติ จาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตา พรหมวิหารภาวนานิถาติ สิบเก้า เทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนติสัพพปิ ปะนิโนเอตวาตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวมนุทันตุสัพพ ปฏิสันติยาทานัง ทะทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภริตาโหนตุคันฉันตุเทวตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหัตตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการ สาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริญและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริญจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ